อะไรไหม เอ้าเมื่อกี้มันยังทำคลิปอยู่เลย
สร้างภาพ <coughs> สร้างภาพกันอีกแล้วครับ เอารับรับรับ
อ่ะ เนี่ย มาอย่างไรหมด
เขาเจ้าพากันสร้างภาพกันพากันหลับ
เขา มาเช็คระยะ
เช็คระยะอ้าวจะไปไหนมันเช็คระยะ
น้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
เผื่อได้เดินทางไกล
เห็นว่ามาซ่อมอะไรนะซ่อมไฟไม่เหรอ
เช็ค ไฟหรี่
เช็คไฟดี นี่น่าล่ะ ก่อนที่จะไฟดีไฟดีไม่ค่อยมองเห็นเนี่ย
เช็คไฟหรี่แล้วก็ ไฟมันจะสว่างขึ้นคนจะได้ตาสว่าง
อ๋อ จะได้ตาสว่างขึ้นสว่างไหมตาตอนเนี้ย
นั่น
เพราะว่าตาหรี่
นะ
ตาลี
กินรูทีนก็ได้มั้ง ไม่ต้องมาซ่อมหรอก
ตอนนี้ตาสว่างขึ้นหรือยัง
ก็ พอเช็คไฟหรี่แล้วก็คงจะดูความสว่างว่ามันโอเค
ตาไฟรถ
มันจะได้สว่างมากน้อยขนาดไหน
อ๋อ อ๋อวันนี้เราก็มา วัดอะไรนะ
เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็
เช็คกลางคืนด้วย
เช็คระบบไฟ
อ๋อ
เบรก แล้วก็ ทุกอย่างครับตัวไหนที่มันถึงก่อนเราไปเช็ค
แล้วนี่เช็คเปล่า
ต้องเช็คทุกๆกี่เดือนนะ
อั นนี้ไม่รู้เช็คอะไรมาแล้วครับ
เช็คเมียทั้งคืนเลย
อ๋อ
เช็คอะไรเอาเช็คเมียทั้งคืนฮะอะไรนะ
เช็คเมียทั้งคืนเลย
เช็คเมียทั้งคืน
นี่เมียก้าวคู่ข้างเขาเนี่ยมันไม่ถึงได้ไหนได้
แล้ว
เช็คว่าเมียดูซีรีส์ถึงตอนไหนแล้ว
โอ้ย
อ๋อ
โหเมื่อคืนดูเรื่องซูเปอร์เกิร์ล
อ๋อ ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่เปล่า
นี่เห็น
อย่างนั้นเหรอพี่เน่ง
พี่เน่งจุใจบอกว่าเช็คเมียทั้งคืนแล้วจะนอน
นะพี่เอง จองวันนี้เปล่าพี่เองอย่ามาจองวันนี้นะ
มาจองคันนี้แหละ
สีนี้มาแล้วนะ เนี่ยสีแดงมาแล้วนะ
เอาไว้ก่อน
ไม่หรอ
เอาไว้ก่อน
พอสีแดงมาอยากได้สีเทา
เออ
เอ๊ะมันยังไงเนี่ยสองคนเนี่ย สรุปชอบสีไหน
สีที่มันไม่มีไง
โอ้ย
สีมันไม่มี
เซลล์ฟังอยู่ พนักงานขายก็ฟังอยู่สีที่ไม่มี
สรุปแล้วคือจะไม่ซื้อใช่ไหม
เขาทำมาทุกสีเลย เขาทำมาทุกสีเลย
ก็บอกเขาไป
สีนี่สวยนะพี่หนึ่ง
แต่ว่ามันสวย
สวยสวย
แม
สว็ยนะ
กลายใหม่ป่ะ
สีนี้มันเด่นดี
นะ
สด
เป็นแม็กลายใหม่ป่ะ
มันสวยนะลุง
ใช่แม็กตัวเดียวที่เขาเปิดตัวไม่น่าจะใช่เนาะน่าจะเป็นตัวใหม่แม็กตัวนี้
ลองไปนั่งดูมันสวย
อืม
ไม่นั่งหรอก
อย่าไปนั่งอย่าไปนั่งอย่าไปนั่งคอยเตือนพวกเจ้าแล้วว่าอย่าไปนั่ง
นะ
นั่งแล้วมันอยากได้
อย่าไปนั่งทั้งรถผมบอกแล้วว่าเวลามาเบิ่งรถอย่าไปนั่งทั้งรถ
ไปนั่งเบิ้งนั่งเบิ้งรถ
เมื่อมานั้นแหละไปขึ้นตัว
เออ
ไปขึ้นนั่งตัว Isuzu V-Cross รุ่น
เออ
M ใช่ไหม
เออ เอาเลยดิ
เอาเลยครับตัวนี้แหละครับชอบตัวนี้เลย
เออบอกแล้วอย่าไปนั่งอย่าไปนั่ง
พอรู้ว่า โรงงานอะไรเขา หยุดผลิตอยู่แล้วก็เลยไม่มีองค์ประกอบครบเราก็ต้องจอดไว้ก่อน
อืม
รอให้เขามี
ขาดหยังก่อน
ออกมาก่อนแล้วค่อยมาจองใหม่
อ๋อ
ตรงนี้ของลุงไม่ได้ไปไหนครับผม
ถอนจอกเนาะ
อืม
ก็ไม่ค่อยไปไหนครับช่วงนี้มันเกิดปัญหาโควิดเราก็ต้อง
โควิด
save ตัวเองครับ
อืม save เงินในกระเป๋าพร้อมนะครับ
อืม
ก็มันก็ทำให้เรา ไม่จำเป็นต้อง ทำไอ้รายรับรายจ่ายไปมาก
อืม
ก็พอที่จะ เก็บเงินไว้ให้ โอมน้ำมนต์เป็นทุนการศึกษาก่อน
อืม
เสื้อสวยนะลุง
เพราะเราก็ไม่ได้มีรายได้อะไรจากไหน
เสื้อสีสวย
ด้วยอันนี้คุณนัน Channel ส่งมาให้
อ๋อ
มันใส่สบายนะพี่
อันนี้ขึ้น
แล้ว แล้วเมื่อไหร่จะให้ผมอ่ะ
อันนี้
เอ้า
ผมไม่ได้เสื้อแบบนี้
คิดได้แล้ว
กัปตันไม่ได้แบ่งให้บอกวันนั้น
สั่งเดี๋ยวสั่งมาขายอยู่เดี๋ยวสั่งมาขายอยู่ค่อยซื้อเอา
ไม่ได้แบ่ง
ก็
ขโมยเอาได้ปะ
วันนั้นกัปตันบอกว่าในถุงนั้นมีตัวเดียวถ้าเกิดมันเกินทำไมไม่เอาขอกับกัปตัน
มี
เอาเหรอ
นะ
ผมได้สี่ตัว
ฮะ
ต้องให้
ผมได้สี่ตัว แต่มันเป็นเสื้อยืดแบบนี้หมดนะมันไม่มีเสื้อแบบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ
อ๋อ
อ๋อเขาก็
ซื้อรอซื้อ
คงบอก
เดี๋ยวรอซื้อจากป้า
เขาคงว่าชิดน่าจะเหมาะสมกับแบบนั้น
เสื้อยืดเสื้อยืดมันจะเป็นเสื้อยืดคอนั่นหน
นั่นไงนั่นไง เป็นตัวบีคอร์ส
ได้แต่มอง
ได้แต่มองเพราะมันไม่มี
ได้แต่มองครับมันไม่มีครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเก่า
วันนี้เรามารับเช็คคืนแล้ว
น่าจะเป็น
เรามารับตังค์คืนแล้ว
All New ตัว All New
วันนี้วันนี้ลุงมารับเช็คคืนแล้วเนาะที่ว่าเราจองไว้เนาะ
ก็ครับ วันนี้ก็มารับ เช็คที่จองรถนะครับคืนเพราะว่าทาง มิสุเขาบอกว่าสินค้าที่เราจองไม่มี
อืมรถตัวที่จอง
ตัวที่เราจองไม่มีสินค้าตอนนี้เขา อะไหล่เขาขาดตลาด
ผมได้ยินว่าเขาเจ้าบอกมาเป็นอาทิตย์ละวันบ่
รอคิวนะ
บอกเกินแต่เขาจะมาเอา
เป็นเดือนแล้วครับเป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนละ
เราจองก็3 เดือนแล้วเนาะเรามาก่อนหน้าใน3 เดือนแล้วนะ
อ๋อ
จะแจ้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม
ทีนี้พอ มันถึงระยะที่เราจองอ่ะ3 เดือน3 เดือนเราต้องรีไฟแนนซ์ใหม่
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะ
อ๋อ
มาถอนจองไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าทางเซลล์เขาก็แนะนำว่า คนที่จองก่อนหน้าเราก็ยังไม่ได้ รุ่นเดียวกันแต่ก็ยังไม่ได้
อืม
เป็นตัวเดียวกันที่เราจอง
เขาก็เลยบ่ท่า
ก็คนก่อนหน้าเขายังไม่ได้แล้วเราจะเป็นคิวที่เท่าไหร่แล้ว นะเพื่อที่จะ
<laughs>
เอาไว้ก่อน
เขาเรียกว่าเราลดภาระเนาะ ลดภาระทางเซลล์เขาด้วยเขาจะได้ไม่ต้องลำบากใจว่าเอ๊ะเราจองนานแล้วมัน
เออ
อ่า
ทำไมไม่ได้สักทีอะไรอย่างนี้
เมื่อกี้คุยกับแม่บ้านแม่บ้านก็บอกว่าคนมารับเงินกันเยอะเพราะว่ารถไม่มีก็เยอะนะ
ใช่
ใช่ใช่
คือตัว
เพราะที่ป้าเห็นก็เป็นจุดเลย
ที่ทางเซลล์เขาแจ้งมาก็คือเป็นตัว MX MX จะมีสินค้าเยอะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็น ก็มันเป็นรถครอบครัวเนาะ ระดับ เขาเรียกระดับอะไรดีอะ คือมันเป็นรถหรูอ่ะ
ระดับป้าแตนป้าแตนชอบ
โอ้ให้เมเดย์เลย ที่พี่เองบอกจะเอาสีเทาอยู่ bronze silver ใช่ไหม
<laughs> ไม่ตอนแรกว่าจะเอาสีแดง <coughs> ไม่พี่
เขาเรียก bronze silver เนาะ
ครับ
ไอ้ยลุงตอนแรกว่าจะเอาสีแดงนะ สีแดงมาแล้วจะเอาสีเทา
ทีแรกอะตรงเนี้ยมันเป็นสีบรอนซ์
เปลี่ยนใจ
เออ
มันเป็นสีน้ำตาล
สี bronze silver จอดตรงนี้แล้วก็บอกรอสีแดง
เออ เออ
พอสีแดงมาก็จะเอาสีที่ไม่มี ออกจากปากคนเนี้ย
<laughs> <laughs> ตกลง
ผู้ดูแลมรดกครับ
ไอ้เลือกสีอื่นไม่เท่าไหร่นะเลือกสีที่ไม่มี
นี่ครับ นี่ป้าแตนจอเลยเนี่ยผู้ดูแลมรดก นะ
อะไรของพี่เน่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดคน อันนี้ผู้ใช้มรดก
เออใช่
ผู้ดูแลคือคนนี้ครับ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้ดูแลคือคนนี้
เป็นผู้ดูแล
อันนี้ผู้ดูแลมรดกแต่นี่คือ
หมา
คนเฝ้าทรัพย์
อ๋ออ๋อบอลเศร้าซับอ๋อ
ไม่ได้ใช้
ต้องบอกว่าปู่ด้วยไหม
เฝ้าเฉยๆ
อ๋อ
ต้องบอกว่าปู่โสมไหม
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วเนี่ย
เขาไม่ให้ทำอะไรวันๆ
ฮะ
ไม่มีทรัพย์ให้เฝ้าอ่ะ
ให้เฝ้าอย่างเดียว
ไม่มีให้เฝ้าครับ
ไม่มีให้เฝ้า
อยากเฝ้าอยู่แต่ไม่มีให้เฝ้า
เขาให้เฝ้าอย่างเดียวคือ อย่ายุ่งอ่ะอย่ายุ่งอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
ฉันจัดการเองอะไรประมาณนี้
อ๋อ
เขาส่ง
คนนี้ผู้ใช้ทรัพย์
อั
ผู้นี้ผู้เฝ้าทรัพย์
นนี้ไม่ต้องอ้าปากนะอันนี้ไม่ต้องอ้าปากแค่ตบตาเขาก็รู้แล้ว
เมื่อเช้านี้ไปวนชิงช้าผมอยู่
เธออย่าเธออย่า นะ
เมื่อวานเมื่อเช้าไปวนชิงช้าผมอยู่
เวลาเขามองตาปุ๊บก็จะบอกเธออย่านะเธออย่านะนะหยุดนะ
ลุงเมื่อเช้าไปวนชิงช้าผมจะได้เออก็ดีนะมาสันว่าพี่เหน่งเตรียมตัวเลยนะครับเออก็ดีนะแล้วนะ
ในสายตาเรื่องสายตา เขาจะทำแบบ
พิซซ่าผู้ใด
ไม่คือเขาบอก
<laughs> ชิงช้าอยู่หน้าบ้านผมเหมือนเด้
เออประกาศเลย
ไอ้พิซซ่าใช่บ่
ในสายตาเขาจะบอกอย่านะอย่านะใครถามอะไรห้ามตอบนะห้ามตอบนะ
เออ
ปิดตาไหมดู
<laughs>
อย่านะอย่า
โอ้
แล้วกินข้าวเรียง
ฮะ
ยัง
ยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยว
ไม่ได้มาจะแวะ
เมื่อกี้ว่าจะแวะนู่นน่ะที่ไม่แวะไง
อืม
มันเป็นร้านอะไรอ่ะ
ไป มันเป็นร้านเนื้อพยางคำแต่ว่า เห็นป้าเขาปิดหลาย เป็นเดือนแล้วเนาะ
อ๋อ
ไปรอบนี้ก็เห็นยังปิดอยู่
เป็นร้านที่กินบ่อย
คืออาหารป้าก็ทำอร่อยไง
อืม
มันสามารถอุ่นได้
อ๋อ
ก็ทานได้เลย
โอเค
ก็เดี๋ยวเราไปทานตอนเที่ยงก็ได้
ครับ
เอารถผมยังจอดอยู่ที่เดิมเลย
นะคนละขั้นเขาจะเอาเข้าไปแล้ว
อยู่ไหนน้อง
อ๋อพุ่นดิ
นั่นไงอยู่นั่น
3127เขายังจอดแต่เขาออกมาเลย
เมื่อกี้จอดอยู่นี่เด้
ให้เขาไปจอดนานๆแล้วนี่เขาเช็คก่อนเข้า
ก็เลยพี่เด่งไปทานข้าวก็ได้
เออเอารถผมไปไหม
อืมแล้วก็จอดไว้นี่
จะได้ไม่ต้องรอ
ไปไหมไปกินข้าวก่อนไหม
10 โมง
อืม
ไปกินข้าวก่อนนะ
นะ
อืม
นะแล้วแต่ครับผม
ผมว่าไปกินข้าวก่อนดีกว่าจะได้ลงเพราะผมทานข้าวประมาณ10
น่าจะเป็นชั่วโมงอ่ะ
โมง
อืม
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่
ไป
แล้วพอดีเราค่อยกลับมาเอาเนาะ
นี้นะครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ